ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาว Wassana Poonsamrong รหัสนักศึกษา B หกหกหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการอธิบายระบบบำบัดน้ำเสียและการผลิตก๊าซชีวภาพของฟาร์มสุกร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นภาพถ่ายจากดาวเทียมนะคะ จะเห็นอาคารยาวอยู่สองข้างทางค่ะ ซึ่งอาคารเหล่านี้จะมีโรงเรือนสำหรับเลี้ยงหมูนะคะ ภายในมีหมูจำนวนมาก ทำให้เกิดน้ำเสียจากการเลี้ยงสัตว์ค่ะ ค่ะ แล้วก็บริเวณตรงกลางนะคะ ที่เห็นจะเป็นบ่อขนาดใหญ่และมีผ้ายางสีดำคลุมอยู่ด้านบน บ่อนั้นคือบ่อแอนแอโรบิกแบบคลุมค่ะ ซึ่งเป็นหัวใจของระบบกำจัดน้ำเสียในฟาร์มแห่งนี้ค่ะ ระบบนี้ไม่เพียงแต่บำบัดน้ำเสียนะคะ แต่ยังสามารถผลิตก๊าซชีวภาพเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ได้อีกด้วยค่ะ ค่ะ น้ำเสียจากฟาร์มสุกรนะคะ มีลักษณะเฉพาะแตกต่างจากน้ำเสียทั่วไปค่ะ โดยแหล่งกำเนิดน้ำเสียหลักๆ ได้แก่ มูลสุกร ปัสสาวะ น้ำล้างคอก น้ำล้างอุปกรณ์ และเศษอาหาร น้ำเสียเหล่านี้มีสารอินทรีย์ในปริมาณสูงมาก วัดได้จากค่า บี โอ ดี และ ซี โอ ดี ที่สูงค่ะ อธิบายผลกระทบนะคะ หากปล่อยน้ำเสียจากฟาร์มสุกรออกสู่แหล่งน้ำ โดยไม่บำบัด จะทำให้เกิดกลิ่นเหม็น ออกซิเจนในน้ำลดลง และส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยรอบค่ะ ดังนั้นฟาร์มมทสจึงจำเป็นต้องมีระบบบำบัดน้ำเสียที่เหมาะสม และสามารถรองรับปริมาณน้ำเสียจำนวนมากได้ค่ะ เหตุผลที่เลือกใช้ระบบแอนแอโรบิกนะคะ ระบบบำบัดน้ำเสียสามารถแบ่งออกเป็นได้หลายประเภทค่ะ เช่น ระบบใช้อากาศ และระบบไม่ใช้อากาศค่ะ สำหรับฟาร์มหมูนะคะ ระบบแอนแอโรบิกถือว่าเหมาะสมมาก เนื่องจากน้ำเสียมีสารอินทรีย์เข้มข้นสูงค่ะ ข้อดีของระบบแอนแอโรบิกนะคะ คือไม่ต้องใช้พลังงานในการเติมอากาศ และสามารถเปลี่ยนของเสียให้กลายเป็นพลังงานได้ค่ะ ระบบบ่อแอนแอโรบิกแบบคลุมนะคะ จึงเป็นทางเลือกที่เหมาะสมทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นภาพบรรยากาศระหว่างรอเข้าไปชมภายในบ่อนะคะ ค่ะ ลักษณะและโครงสร้างของบ่อนะคะ บ่อแอนแอโรบิกแบบคลุมนะคะ เป็นบ่อดินขนาดใหญ่ที่ออกแบบให้สามารถเก็บน้ำเสียไว้ได้นาน ด้านบนของบ่อนะคะ จะคลุมด้วยผ้ายางหรือเมมเบรนสีดำ เพื่อป้องกันอากาศเข้าและกักเก็บก๊าซชีวภาพค่ะ ผ้ายางนี้ต้องมีความแข็งแรง ทนต่อแรงดันอากาศ และทนต่อสภาพอากาศกลางแจ้งค่ะ ภายในบ่อนะคะ จะเกิดการย่อยสลายของสารอินทรีย์จากมูลสุกร โดยจุลินทรีย์ที่ไม่ต้องใช้ออกซิเจนค่ะ ค่ะ หน้าที่ของผ้ายางคลุมบ่อนะคะ ผ้ายางคลุมบ่อมีบทบาทมากกว่าแค่การปิดฝาบ่อค่ะ หน้าที่หลักๆอย่างแรกเลยคือการเก็บก๊าซชีวภาพ โดยเฉพาะก๊าซมีเทน หน้าที่ที่สองนะคะ คือลดกลิ่นเหม็นจากการย่อยสลายของมูลสุกร ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญในฟาร์มเลี้ยงสัตว์ค่ะ หน้าที่ที่สามค่ะ คือลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศ ทำให้ระบบนี้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นค่ะ กระบวนการย่อยสลายในบ่อแอนแอโรบิกนะคะ สามารถแบ่งออกเป็น สี่ ขั้นตอนหลักค่ะ หนึ่ง ไฮโดรไลซิสนะคะ มูลสุกรที่มีสารอินทรีย์ขนาดใหญ่ จะถูกย่อยให้มีขนาดเล็กลง เช่น โปรตีน ไขมัน และคาร์โบไฮเดรต ขั้นตอนนี้เป็นเหมือนการเตรียมวัตถุดิบให้จุลินทรีย์ในขั้นต่อไปใช้งานได้ค่ะ สอง เอซิโดเจเนซิส สารอินทรีย์ขนาดเล็กจะถูกเปลี่ยนเป็นกรดอินทรีย์ เช่น กรดไขมันระเหยง่าย ในช่วงนี้ค่า พี เอช ของระบบจะมีแนวโน้มลดลง ถ้ากรดสะสมมากเกินไป ระบบจะเริ่มไม่เสถียรค่ะ สาม อะซิโตเจเนซิส กรดอินทรีย์จะถูกเปลี่ยนเป็นอะซิเตต รวมถึงก๊าซไฮโดรเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ ขั้นตอนนี้เป็นการเตรียมสารตั้งต้นสำหรับการสร้างก๊าซมีเทนค่ะ สี่ เมทาโนเจเนซิส จุลินทรีย์กลุ่มเมทาโนเจนจะเปลี่ยนอะซิเตตและไฮโดรเจนให้กลายเป็นก๊าซมีเทน ขั้นตอนนี้เป็นหัวใจสำคัญของการผลิตก๊าซชีวภาพค่ะ ค่ะ จากข้อมูลที่ได้ตรวจวัดนะคะ จะพบว่าบ่อแต่ละบ่อในระบบมีค่า พี เอช แตกต่างกัน โดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบระหว่างบ่อก่อนหน้ากับบ่อแอนแอโรบิกแบบคุมที่ผลิตก๊าซชีวภาพค่ะ ในบ่อก่อนที่จะเข้าสู่บ่อแอนแอโรบิกนะคะ เช่นบ่อที่มีอากาศหรือบ่อกรดนะคะ จะพบว่า พี เอช มีแนวโน้มต่ำกว่า เจ็ด ซึ่งหมายถึงสภาพเป็นกรดค่ะ อธิบายสาเหตุหลักเลยค่ะ สาเหตุคือเกิดจากกระบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์ในช่วงต้น ที่จุลินทรีย์จะเปลี่ยนสารอินทรีย์ให้กลายเป็นกรดอินทรีย์ เช่น กรดไขมันระเหย การสะสมของกรดเหล่านี้ จะทำให้ พี เอช ในช่วงต้นลดลง และแสดงให้เห็นว่าระบบกำลังทำงานอยู่ในช่วงสร้างกรดค่ะ ค่ะ แต่เมื่อเข้าสู่บ่อแอนแอโรบิกแบบคุม ซึ่งเป็นบ่อที่มีผ้าใบคลุมและไม่มีออกซิเจน จะพบว่าค่า พี เอช มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น และมีค่าเป็นด่างหรือมากกว่า เจ็ด เน้นให้เห็นความต่าง ทั้งที่เป็นน้ำเสียจากแหล่งเดียวกัน แต่เพียงแค่ไหลจากบ่อหนึ่งผ่านท่อเข้าสู่บ่อหนึ่ง ค่า พี เอช กลับเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด ที่เปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดจากสภาพแวดล้อมของจุลินทรีย์ แม้ว่าน้ำจะไหลผ่านท่อ แต่สิ่งที่เปลี่ยนจริงๆ คือสภาพแวดล้อมของระบบ จากบ่อที่มีอากาศเปลี่ยนมาเป็นท่อที่ไม่มีอากาศ ทำให้ชนิดของจุลินทรีย์ทำงานเปลี่ยนไป กรดถูกนำมาใช้ไม่ได้สะสมต่อ ในบ่อแอนแอโรบิกแบบคุมนะคะ กรดอินทรีย์ที่เกิดในบ่อก่อนหน้า จะถูกจุลินทรีย์กลุ่มเมทาโนเจเนซิสนำไปใช้เป็นสารตั้งต้น เมื่อกรดถูกใช้ไป ความเป็นกรดในระบบจึงลดลง ส่งผลให้ค่า พี เอช ค่อยๆเพิ่มขึ้น เกิดระบบบัฟเฟอร์ในบ่อแอนแอโรบิก นอกจากนี้ในบ่อแอนแอโรบิกจะเกิดสารที่ทำหน้าที่เป็นบัฟเฟอร์ เช่น ไบคาร์บอเนต ซึ่งช่วยรักษาค่า พี เอช ให้คงที่ ระบบบัฟเฟอร์นี้จะทำให้ค่า พี เอช ของบ่อแอนแอโรบิกมีแนวโน้มอยู่ในช่วงเป็นกลางถึงด่างอ่อน ซึ่งเหมาะสมกับการสร้างก๊าซมีเทน สี่ การผลิตก๊าซมีเทนช่วยลดกรด กระบวนการสร้างก๊าซมีเทนเป็นกระบวนการที่ใช้กรดอินทรีย์และไฮโดรเจน เมื่อถูกกรดเปลี่ยนเป็นก๊าซ ระบบจึงสูญเสียความเป็นกรด และค่า พี เอช จึงสูงขึ้นค่ะ ดังนั้นการที่ค่า พี เอช เปลี่ยนจากต่ำกว่า เจ็ด ในบ่อก่อนหน้า มาเป็นมากกว่า เจ็ด ในบ่อแอนแอโรบิกแบบคุม ไม่ได้เกิดจากการไหลผ่านเพียงท่ออย่างเดียว แต่เกิดจากการเปลี่ยนกระบวนการย่อยสลาย และชนิดของจุลินทรีย์ที่ทำงานในระบบ ส่งผลให้กรดถูกใช้และค่า พี เอช เพิ่มขึ้นค่ะ ค่ะ และถ้า พี เอช ต่ำเกินไปนะคะ แสดงว่าระบบมีกรดสะสมมาก อาจส่งผลให้เกิดการผลิตก๊าซได้ลดลง การติดตามค่า พี เอช ในแต่ละบ่อจึงช่วยประเมินสุขภาพของระบบได้ค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ ระบบบ่อแอนแอโรบิกแบบคุมจะช่วยลดปริมาณสารอินทรีย์ในน้ำเสียจากฟาร์มสุกร นอกจากนี้ยังได้ก๊าซชีวภาพ ซึ่งสามารถนำไปใช้เป็นพลังงานทดแทน ระบบนี้ช่วยลดต้นทุนด้านการด้านพลังงานและช่วยจัดการของเสียอย่างยั่งยืนค่ะ จากกรณีศึกษาฟาร์มหมูมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะ จะเห็นว่าบ่อแอนแอโรบิกแบบคุมเป็นระบบที่เหมาะสมสำหรับน้ำเสียจากการเลี้ยงสัตว์ ระบบนี้สามารถบำบัดน้ำเสีย ผลิตพลังงาน และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกันได้ค่ะ